ตัวนี้คือผงเปลี่ยนหุ่นดาริน เอส เอส นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่เลยค่ะ ที่ทำให้เราลดแบบมีความสุขค่ะ เพราะว่าไม่ต้องอดก็ลดได้ น้ำชง เอ แอล เอส แก้วนี้เนี่ยนะคะ ดื่มได้สบายใจเลย เพราะว่าปลอดภัยมากๆ คุณแม่ให้นมน้อง คุณแม่อ้วนหลังคลอด ดื่มได้ค่ะ คนที่เป็นเบาหวานไขมันความดันดื่มได้เลยค่ะ ใช้สารสกัดที่นำเข้าจากอเมริกา สเปน มีงานวิจัยรองรับเลยนะคะ คัดมาเน้นๆนะคะ ว่าปลอดภัยและทำให้น้ำหนักลงจริง จะเลือกกินตอนเช้าก็ได้นะคะ ก่อนอาหารหรือใครแบบจัดสูตรเร่งด่วนอยากลดไวๆนะคะ จัดเลยเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะ สูตรนี้ลงไวแน่นอน แล้วดื่มง่ายมากนะคะ อร่อยจริงๆ สดชื่นเลย เป็นรสสตรอเบอรี่เลมอน คุมผิวดี บล็อก burn เผาผลาญไขมัน ลดบวมโซเดียม ลดไตรกลีเซอไรด์ได้สองเด้งเลย หุ่นดีผิวสวย บอกให้เลยนะว่าเอเนี่ยกินเขาสูตรเร่งด่วนค่ะ จากไซส์ L ตอนนี้คือนี่กางเกงไซส์ S นะคะทุกคนหลวมมาก นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ หลังจากกินดาริน เอส เอส สูตรเร่งด่วนอะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะทำออกมาดีมาก แล้วก็มีความปลอดภัยสูง
ปกติ หนึ่ง กล่องเนี่ยราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงนี้จัดโปรทดลองค่ะ ลดเหลือเพียง สองร้อยเก้าสิบ
ใครสนใจเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนไซส์ดื่มได้เลย ทักมาได้เลยค่ะ มีโปรดีๆ รออยู่เพียบ